เราอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วเจ้านี้คือน้ำซุปอะไรเงี้ยเขาดีหมดเขาตุ๋นดี
หนูไม่เคยกินเส้นหมี่อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวหนูชิมก่อนนะแม่
เอาเลยลูก
อันนี้บะยำน้ำค่ะ
อร่อย
เนี่ยเปื่อยเลย อร่อย ทีมงานเลิกถ่ายแล้วกินเถอะ
ไม่ได้ น้องส่งสารไปถึงพี่บอยอย่างนี้ได้ข่าวว่าทีมงานก็บิ้วแล้วไม่ยอมกินใช่ไหม
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำรายการอาหารเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคุณต้องกล้าหน่อย กล้ากินนะคะกล้ากินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปุยปุยลุยแดรกนะคะเหมือนจะผ่านวันไปหลายวันที่ไหนได้ออกจากบ้านมาก็มาตรงนี้ต่อเลย แล้วก็มีแขกรับเชิญของเรานะคะเขาติดใจเขาอยากจะมาลุยแดรกกับเราด้วยในวันนี้นะคะ เลยพาน้องฝ้ายมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านประจำของฝ้ายนั่นเองนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านแพรวอยู่ใกล้ๆบ้านเลิศน้ำซุปดีตีนนี่เปื่อยลูดปื๊ดลูดปื๊ดอย่างนี้เลย
รูดปืดเลย
ลูดปื๊ดเลย
อย่างนี้อย่างนี้เลย
ใช่อย่างนั้นเลยสุดๆฉันชอบคำว่าสุดๆของเขามากอย่างบอกว่าเราติดใจซึ่งกันและกันนะคะเราก็เลยมาต่อกันที่เทปนี้เลย
สุดๆชุดเดิม
ชุดเดิมตลอดเราจะใส่ชุดนี้เราเจอกันทีไรเราจะเป็นชุดนี้ไป่ะเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าค่ะ
จริง ใช่ค่ะ โอเคค่ะเปิดรถก่อน ใช่
แล้วอันเนี้ย
ชื่อ
เลิศ
ขอบคุณ
ร้านนี้จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นส่วนอะไรคะ
สนไก่ตุ๋นค่ะเท่านั้น
ไก่ตุ๋น เอาเส้นบะหมี่แม่ง
<laughs> บะหมี่
อ๋อบะหมี่แห้งหรือจะเอาเล่นเซ็ก
ใช่ <laughs>
ชอบกระเจียวเทียมเยอะๆไหม
กระเจียวเทียมเยอะๆเยอะๆเลย
ตอนนี้น้ำเขาเดือดเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ ขออนุญาตเอาเมนูไปส่งสักคีนะคะ
ได้ค่ะ
คือทุกคนร้านนี้นะมันจะเป็นร้านที่เมื่อก่อนไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ก็ต้องขับรถมากินตรงนี้เราอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเจ้านี้คือน้ำซุปอะไรเงี้ยเขาดีหมดเขาตุ๋นดีไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่โบราณนะแต่แบบ
จริงเหรอ ดีอ่ะ
นะคะอันนี้
บะหมี่แห้งไก่จ้าอันนี้ของหน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวตั้งข้างล่างได้เลยค่ะ
ู ข้างล่างนะ
ของคนใช่
ของคนสวยแม่
ขอบคุณค่ะ
ปรุงบอกหรือไม่ปรุง
ปรุงค่ะ
ใส่อย่างบอกพี่เอามะนาวสดไหมแต่พี่ฝ้ายบีบให้ปกติกินเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวค่ะเป็นคนกินเปรี้ยวมากๆใช่เป็นคนชอบกินรสจัด
แต่พี่ว่าพริกขั่วเขาลดพริกเขาเผ็ดน้ำตาลไหม น้ำซุปเขาก็ลดมากนะทุกคนจะบอกให้
โอ้ตีนไก่คือน่ากินมากเลย
คือจริงๆอ่ะเขาอร่อยของเขาอยู่แล้วนะแต่อันนี้ก็เป็นโรคชอบปรุงไง
หนูไม่เคยกินเส้นหมี่อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวหนูชิมก่อนนะแม่
เอาเลยลูก
อันนี้บะยำน้ำค่ะ จ้า
อร่อย
พริกเขาดีจริงๆนะทุกคนมันจะเป็นพริกแบบพริกผัดหอมๆอ่ะ
ขอชิมน้ำซุป ฮอน
ร้อนลืมบอกไปน้ำซุปไม่มีอุ่นนะจ๊ะน้ำซุปร้านนี้คือแบบดาดเป็นดาดนะจ๊ะ
เรากินแล้วก็กินน้ำซุปตามด้วยนะคะแม่มันจะแค้นคอ
เราชอบอันนี้หัวไชเท้าเขา
เราจะมาลองไก่ตุ๋นอุ้ยเปื่อยมากเลยอะ
ใช่แต่เขาเปื่อยมากแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยล่ะ เนี่ยยังไม่ทันเข้าปากเลย มา
แม่
รสไหม
เลิศ
ในนี้ทุกคนเขาจะมีอกไก่มีน้อง
น้อง
<laughs> แล้วก็มีปีกซึ่งตอนนี้ไม่เหลือคราบของความเป็นปีกแล้วคือนางเปื่อยมาก
แล้วคือหลุดเลยพอตักไปก็หลุด
นางหลุดเลย
เนื้อหลุดลุ่ยเหมือนหนูเลยอะ
พี่ฝ้ายเขาก็หลุดเหมือนกัน ตื่นมานี่มีแต่หนังหลุดเต็มเตียง
แม่เขาบอกว่าผู้ชายแกล้งแสดงผู้ชายรัก
หนูเข้าใจผิดมาทั้งชีวิต
ตีนคือเปื่อยสุด มันจะมาทั้งเบ้าเลยเห็นไหมอร่อยมาก ที่นี่มีหมูตุ๋นกับไก่ตุ๋นตุ๋นดีทั้งคู่หนูเอาอะไรเพิ่มป่ะอยากชิมเส้นอื่นป่ะไม่หมดไม่เป็นไร
เล็กน้ำ
เล็กน้ำ
ไม่ผัก
เล่นเซ็กน้ำไม่ผัก
ตีนเปื่อยมากแม่ สุดๆแบบไม่ต้องเคี้ยวเลย
ฉันอยากให้ทีมงานชิมมากนะจุดนี้คือน้ำซุปเขาดีตั้งแต่ยังไม่ปรุงนะ
เราพี่ฝ้ายไปกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ยังคะ
ยังเลยคืออยากมากเพราะว่าได้ยินมาว่ามันแซ่บนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ หนูยังไม่เคยไปเลย เขาบอกว่าตักเท่าไหร่ก็ได้ตีนไก่ข้อไก่เอ็นไก่เขาว่าอย่างเงี้ย
โอ้ พริกดี เนี่ยไก่ที่ชอบกินนะชอบกินตรงกระหลอกมันอ่ะ เนี่ยเปื่อยเลยอร่อยทีมงานเลิกถ่ายแล้วกินเถอะ
ไม่ได้
น้ำซุปคือแบบมันไม่ต้องปรุงเลยตั้งแต่ต้นเนาะน้ำซุปเขาดีมากโอ้ป๊าป๊าเนี่ยมาชิมน้ำซุปแบบ
ซุปมันร้อนแม่ ร้อนจริง
แล้วกินเผ็ดๆมาเนาะ
ลวกผมไปเลย ลวกผมไปเลย
พูดแล้วพูดอีกว่าอร่อยเนาะ
พี่ฝ้ายมาเจอร้านนี้ได้ไงครับ
เจอร้านนี้ด้วยการเชิญชวนของเพื่อนเพื่อนคนนั้นมันก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันคืออีพระแพง AF มันก็บอกว่าพี่ฝ้ายร้านที่ก๋วยเตี๋ยวไก่โคตรอร่อยแล้วเราอยู่พัฒนาการเราก็อยากกินเราก็มาพอมากินปุ๊บจบเลย
ติดใจ
เป็นคนชอบกินเส้นเล็กแต่กินเส้นเล็กยากอ่ะเส้นเล็กต้องได้อ่ะเส้นเล็กต้องใช่ต้องนุ่มชอบกินเส้นเล็กตาดอกบัว แว่น บางทีจะกินก๋วยเตี๋ยวคือจะไปส่องในตู้ก๋วยเตี๋ยวเขาว่าเขาใช้เส้นเล็กตาอะไรถ้าเจอดอกบัวคือเข้า
หมดว่าไอ้ลูกชิ้นแดงอะต้องแหลมทองไม่ให้แหลมทองมากิน
อ๋อเหรอแหลมทองอร่อยเนาะ
จริงอร่อย
หลังๆทำไงรู้ป่ะซื้อเส้นดอกบัวไว้บ้านแล้วก็สั่งเกาเหลามาแล้วก็ลวกเส้นใส่เองอร่อยจริงเส้นดอกบัวต้องจ้างดิฉันโดยเฉพาะคุณสามีกินไม่หยุดอันนี้สั่งเป็นชีนต่างหากเอาไหมเอาทีนกับอันนี้มาค่ะทีนกับหัวไชเท้าค่ะ ใช่ฉันจะย้าย
เคยพาลุงบอยมากินนะ เคี้ยวไม่ไหวหรอก
เหมือนเราชวนมาหลายรอบแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้กินสักทีอ่ะพี่บอยอ่ะ
แพ้เท้าไก่นะแทนที่เล็บไก่จะหลุดฟันตัวเอง
ไก่เขาเปื่อยแล้วนะ
โอ้เขาเปื่อยกว่าไงออกบ้านไม่ได้นะช่วงนี้โดนอากาศแล้วเนื้อสลาย
ฉันเป็นคนปรุงแบบสะใจมากนะบอกเลย
แสดงว่าแม่กินรสจัด
มากกินรสจัดมากเพราะฉะนั้นน้ำพริกดิฉันไม่ต้องห่วง
เจ้าของเป็นคนแซ่บๆไงน้ำพริกก็ต้องแซ่บ
อ๋อเจ้าของเป็นคนแซ่บๆน้ำพริกก็ต้องแซ่บค่ะ
แทบยังไงก่อน
อุ้ย
อีกนิดนึงจะนุ่งขาวห่มขาวอยู่แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย EP นี้มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยลูกชิ้นเขาก็ดีลองไหมหนูลองลูกชิ้นไหมเลิศ นี่เอาซะหมดเลยนะเนี่ย ดิฉันชอบกินหัวไชเท้าร้านนี้
ใครอยากได้เส้นเล็กน้ำ
เล็กน้ำเหรอเฮ้ยกินเด้อบะแมนแดก เส้นเล็กน้ำไก่หรือหมู
ไก่ไม่ผักครับไม่เอาเท้าด้วย
ไก่ ไม่ผัก ไม่เท้าไม่ตีนเถอะ
เส้นแข็ง
ขอเส้นแข็งๆกินเส้นดิบๆไหมลูก นางอ่ะเวลากินพวกเส้นพวกอะไรเงี้ยนางจะเป็นคนที่เอาจุ่มปุ๊บขึ้นเลยนางกินแบบเส้นแบบแข็งโดแข็งเดอย่างนั้นเลยอ่ะ
พี่ฝ้ายกับพี่ตามใครกินเก่งกว่า
ใครอ่ะ
เขาดิ
ถ้าดูจากคลิปเกษตรแฟร์ผมก็ว่าพี่ตา
ไม่
ก็มันไม่พูดเลยอ่ะ
พี่ฝ้ายตั้งแต่คบกันมานะตั้งแต่เริ่มเจอกันเลยพี่น้ำหนัก56พี่ฝ้ายน้ำหนักเท่าไหร่
57
ทีเนี้ยพอผ่านไป 2-3 ปีปุ๊บพี่อ่ะ65พี่ฝ้ายเท่าไหร่
51
คืออะไรวะ
ไม่แต่ฉันกินเยอะแต่ว่าออกกำลังกายอ่ะนางก็เลยไม่ขึ้นอ่ะขอซดน้ำหน่อยนะฮ้อนๆ โอ้ย ตีนเด้อพี่น้องเด้อตีนเด้อนี่
บอลดูก็รู้ว่าใครกินเก่งกว่ากัน
นี่ไม่ใช่
พี่เป็นคนกินตลอดกินเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อิ่มสักทีอ่ะแต่เนี่ยอิ่มแล้วหยุดเลยนี่พี่ก็2 ชามแล้วนะ
ถนัดอาหารประเภทเดียวกันครับ คือก๋วยเตี๋ยว
ไม่
ก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่กินปลาร้า
แหมตาม เขาไม่ชอบปลาร้าค่ะรังเกียจมากเห็นไม่ได้คือถ้าติดนิ้วก็ดูดทิ้งอ่ะบอกตรงไม่กินเกลียดกลิ่นก็เลยต้องทำลายทิ้งก็
วันนั้นเงียบเงียบกิ๊บเลยนะ
ใช่
ครับ
อร่อย
อร่อย
เงียบปิ๊บเลยนะเขากินจริงเธอเขากินจริง
แต่ว่าอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ
ถ้าให้นิยามก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่คือแบบต้องนิยาม
สุดๆสุด
สุดๆไม่มีครับ
ฉันชอบคำว่าสุดๆของเขามากอะ
ตอนกินก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ชอบอย่างหนึ่งน้อง
อะไรคะ
ถั่วมันชอบติดฟัน
อยากแคะนะชอบแคะที่ฟันออกทีวี หนูเอาตีนอีกไหมแต่เอาบอกพี่นะ
นี่ยังไม่อิ่มเหรอตีนอ่ะกินมาตั้งแต่เช้านะ
มัวแต่กินไม่ได้หันไปดูน้องน้องกูกินสเปะสปะมากตอนนี้ <laughs> หันมาอีกทีนึงเส้นยุนุ่นในน้ำยุนี่ยุนี่
นี่ถ้ามีของหวานมาก็บาทพระแล้วนะ
รวมกันหมดแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเนี้ย
รวมทุกอย่างไว้นะของหวานดีมากน้ำกระทุ้งเขาดี
กะทิหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะอ๋อก็เชื่อด้วยนะตามมาถูกก็นึกว่ามีเมนูกระทุ้งอย่างนี้
จะทำรายการกินกินนิดเดียวอยากจะทำรายการกินกินหรือว่าดม
ไม่ถึงลุงคนนึงเหรอที่ทำรายการอะไรนะ
อะไรนะฟู้ดบอยจอยอะไรสักอย่าง
พุดบอยจอยจอยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
Good boy Joy E
เขากินแบบดมๆ
ระวังเขาฟ้องนะคะ
กลัวอ้วนเหรอไม่เราไม่ได้พูดถึงเขาเลยนะเนี่ย
แกก็แก่แล้วนะน้อง บอยอะไรนะ KF อะไรนะ AF0 ป่ะ
เนียบสูง
แกเอฟ
จริงๆอ่ะคุณต้องมาเจอผมผมจะได้แนะนำถูก
พูดเลยนะตามกูกินก่อน
เดี๋ยวก่อน
คลิปเกษตรแฟร์มึงก็ไม่พูดให้กูพูดอยู่คนเดียวอู้พริกขึ้นดั้ง เสียงจามค่ะ
เสียงจาน เสียงจานเฉพาะเลยอ่ะไม่ดูดิ
เสียงจาม
น้องส่งสารไปถึงพี่บอยได้ข่าวว่าทีมงานก็บิ้วแล้วไม่ยอมกินใช่ไหม
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำรายการอาหารเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยคุณต้องกล้าหน่อยกล้ากินนะคะแล้วก็ขยัน cardio เอานะคะเพราะว่าการที่คุณกินแบบกระมิดกระเมี้ยนเนี่ยมันทำให้รายการอาหารของคุณเนี่ยไม่สามารถดำเนินต่อไปได้แบบปังเข้าใจปะคะถ้าคุณอยากรู้ว่ากินยังไงแล้วคนจะอยากดูคุณต้องมาคุยกับสามีดิฉัน
ใช่
คุณกินเหมือนดมอย่างนั้นคุณกลัวพุงออกไงคุณบอยเข้าใจป่ะ คุณจะทำรายการอาหารคุณต้องกินครับผมเราท้าดีกว่าครับคุณบอยรายการ Good Boy Joy Eat ของคุณน่ะดิฉันจะขอไปเยือนสักหนึ่ง EP ถ้าเรตติ้งดิฉันดีกว่ารายการนั้นจะเป็นของฉัน ดิฉันจะยึดทันที ไม่อยากจะบดสักทีแล้วเนี่ย
พี่บอยมาน้องเราไปว่าเขาไปเยอะเลย นั่นไง
ทำไมเสียงพี่บอยเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาวอร์มคอ คนอะไรนะได้ยินแค่เพลงเดียวนะอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วเขา
แค่เพลงเดียวค่ะ
กูว่าชาติที่แล้วกูว่าเป็นศัตรูกันมานานนะนี่จริงๆเราสั่งตีนไก่มาเผื่อทีมงานด้วยนะทีมงานต้องได้แทะ เดี๋ยวถามน้องฝ้ายบ้างดีกว่าปกติหนูเป็นคนชอบกินบะหมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูมีร้านประจำไหม
มีร้านแถวบ้านค่ะ เป็นร้านลุงเพื่อนพ่อ จริงๆหนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว เป็นคนไม่ค่อยกินข้าวเพราะกินข้าวแล้วอืดท้อง
ก็คือเป็นบะหมี่แถวบ้าน
ใช่ค่ะ
บะหมี่แบบหมูแดงธรรมดาหมูกรอบ
หมูกรอบ พิเศษ
เลิศไหมร้านนี้เลิศไหม
เลิศเลิศมาก
อุ้ย เราควรไปป่ะ
ต้องไปลอง ต้องไปลองวีไฟเลิศจริง แต่ไม่รู้จักชื่อลุงนะ แต่รู้เป็นเพื่อนพ่อ
หนูแต่หนูกินของเขามาตลอดเลยนะลูก
หนูเรียกคุณลุง ลุงสองโทน เพราะชื่อร้านสองโทนบะหมี่ ต้องไปนะแม่ แจ้งวัฒนะ14ค่ะ ตรงริมบึงต้องและหนูต้อนรับ
ต้องไปแล้วล่ะแต่น้องฝ้าย น้องฝ้ายต้องมาด้วยนะ
จัดรถแห่ตั้งแต่หน้าซอย จริง
กูกลัวลงรถแห่เนี่ย
ทำไมคนชื่อฝ้ายต้องสวยทุกคนด้วย
เฮ้ย
งงมาก
จริง
อย่าถามกันเองดิ
โดยเฉพาะเราสองคน
คือเจอคนชื่อฝ้ายคือสวยทุกคนเลยอ่ะ
จริงใช่ไหมพี่ตามใช่ไหมคะจริง
พูดเป็นเล่นไม่เคยเชื่อเลย
หลักฐานอยู่ตรงหน้าพี่ตามสองคนนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ป้ายังเขียนผิดอยู่เลยทุกวันนี้สรุปป้ามีไม้โทรปะ
ฝ้ายยังเขียนผิดอยู่เลย
มึงมีเมียชื่อฝายเหรอฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวต่อดีกว่า
โอ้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 เมย์เอ้ยเมย์ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะคะเพราะว่าเราจะต้องกินกันอีกอย่างจริงจังเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านแพรวมาได้ตรงโยธินพัฒนา3เขาอยู่ข้างทางเลยสังเกตง่ายมากร้านนี้คือคนเยอะตลอดเวลาเรามาช่วงเย็นๆเนี่ยก็ค่อยยังชั่วนิดนึงถ้าไม่งั้นนะโอ้โหเธอเอ้ย ตกไอ้ตามแน่ ตามขนกูลุกเลยมันตกใจมากแล้วเหมือนไฟช็อตน่ะตามลูกกูก็พูดจาอย่างนั้นออกทีวีตามพูดแล้วนะว่าคลิปนี้จะปิดให้ปิดให้หน่อย
ให้ป้าผิด
ปิดยังไงอะแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฝ้ายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายเนี่ยทำคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
โอ้ยเลิศสวัสดีค่ะอย่าลืมมากินนะ
แทตีนไก่ต่อก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ฉันยกช่องให้ไปเลย
โอเค
เลิศที่สุด